สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ กลับมาพบกับโบและ The Duangdara Tarot นะคะ คลิปนี้ก็เป็น Bi-Weekly Report นะคะ โดยคลิปนี้นะเป็น Bi-Weekly Report ที่โบจะเอามารวมกับ Pick a Card นะคะ พอดีว่าสัปดาห์นี้หรือปักษ์นี้นะโบค่อนข้างยุ่งนิดนึงก็เลยไม่ได้มีเวลาทำ Bi-Weekly เนาะอันนี้ยอมรับแบบ ตรงๆเลยว่า มีธุระหลากหลาย มีธุระค่อนข้างเยอะก็เลยไม่ค่อยมีเวลาทำก็เลยวันนี้มาเป็นที่เป็น Pick a Card ให้เลือกเนาะว่า ภายใน 2 สัปดาห์นี้นะคะจะ พลังงานของคุณหรือว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะ โดยโบมีให้เลือกเป็น 2 กองนะคะ ก็คือกองที่ 1 ก็คือเป็นอันนี้นะคะที่เป็นรูปดวงจันทร์นะคะ แล้วก็กองที่ 2 ที่เป็นรูปก้อนเมฆนะคะ ก็เดี๋ยวเลือกแล้วก็ไปฟัง Bi-Weekly ของแต่ละกองแต่ละสำรับแต่ละจะเรียกว่าสำรับได้ไงแต่ละ object แล้วกันเนาะต่อแต่ละ item อะแต่ละ item ที่คุณเลือกเลยแล้วกันเนาะพอดีว่า โบก็จะใช้รูปแบบการดูดวงแบบ bi-weekly ที่โบดูเหมือนเดิมปกติ แต่ก็จะเป็นในรูปแบบของการเลือก pick a object pick a item แทนนะคะ ก็เดี๋ยวโบทำ time stamp ให้เช่นเคยนะคะ ก็เดี๋ยวเลือกแล้วก็ไปฟังในแต่ละกองกันได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มคนที่เลือกกองที่ 1 นะคะสำหรับ Bi-Weekly Report week นี้ 2 week นี้นะคะ ก็เช่นเคยเนาะ Bi-Weekly Report ปกติโบจะใช้ไพ่2สำรับในการอ่านนะ ก็ ครั้งนี้เหมือนกันถึงแม้ว่าจะมาเป็นในรูปแบบของ Pick a item แต่โบก็จะใช้ไพ่2สำรับในการอ่านนะคะ โดยโบจะใช้สำรับนี้ Lightseer Tarot นะคะ โดยการเปิดดูพลังงานของคุณ แล้วก็ใช้ Wild Child Tarot นะในการเปิดดูในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักกันอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาสับไพ่สำรับนี้กันก่อนนะคะว่าเอ้ยในช่วง2 week นี้นะคะ จะมีเหตุการณ์อะไรยังไงเกิดขึ้นกับตัวคุณบ้าง พลังงานของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูพลังงานของคนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ ว่า ในช่วง 2 สัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้าง 10 ใบนะคะ ใช้รูปแบบเหมือนเดิมเพียงแต่ว่ามาเป็น Pick a Card นะคะพอดีว่ายุ่งมากเลย งานหลายอย่างมาก รุมเร้า ไม่ทัน จริงๆ อันนี้ยอมรับเลย อุ๊ยไพ่ออกมาดีมาก มากมากจนเกินไป <laughs> อุ๊ยขอโทษค่ะ